สักพักหนึ่งจะกดวางสายก็วางไม่ได้ ทำอะไรก็ทำไม่ได้คือหน้าจอก็คือค้างอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่งอีเมลเด้งขึ้นมาว่า เงินถูกโอนออกไปแล้ว เขาบอกว่ามีส่วนลดสินค้าที่เราสั่งไปเข้าใจว่า มันตรงกับสิ่งที่เราสั่งไปแล้วเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเรากดรับส่วนลดเพราะว่า ความโลภด้วยความว่า ส่วนลด 50% เราก็เลยรับแค่นั้นเองอะค่ะแล้วคือ สักพักหนึ่งจะกดวางสายก็วางไม่ได้ ทำอะไรก็ทำไม่ได้คือหน้าจอก็คือค้างอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่งอีเมลเด้งขึ้นมาว่า เงินถูกโอนออกไปแล้ว แต่ไอ้สองบัญชีก่อนหน้านั้นอะโอนออกไปแล้วแต่ข้อความไม่มีมา
มีบัญชีไหนบ้างครับที่โดนออกไปครับโดนเงินออกไป
มีกสิกรกรุงเทพและกรุงศรีแต่มาตอนเนี้ยกรุงไทยยังไม่ได้เช็คว่าออกไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยังเข้ากรุงไทยไม่ได้
แต่ละบัญชีโดนไปเท่าไหร่ครับ
กสิกรโดนไป 20,000 กว่าแล้วก็ กรุงเทพ กรุงเทพโดนไป10,000 กว่าบาทแล้วก็ของกรุงศรีอีกประมาณ10,000 กว่าบาท แต่ก็คือตอนนี้เหลือ37 สตางค์ก็คือไม่มีแล้ว
อืม
<laughs> ไม่มีอะไรให้คุณไปแล้วก็ทีพอดีเช้าว่ากะว่าจะเคลียร์ค่ารถ ค่าแรงคนงานแล้วก็อะไรพวกนี้ค่ะก็คือจะต้องไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็คือ5 นาทีแต่หนูไม่ได้คุยโทรศัพท์นานนะคะเพียงแต่แค่ว่าเรามารู้ว่า5 นาทีคือ ระยะเวลาที่มันดูดออกเนี่ยก็คือ3ธนาคารเนี่ยคือ5 นาทีแต่คุยแค่แป๊บเดียวเพราะว่าหนูก็ยืนอยู่กับยายอยู่ยายเขาก็บอกว่าจะสั่งของนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลย มันกดออกมันก็กดไม่ทันแล้วข้อความก็ไม่เด้งแต่เพียงแต่ว่าอีเมลเด้งขึ้นมาว่า เงินได้ถูกออกไปบัญชีนี้เป็นของคุณคนนี้ไปทางคนนี้แค่นั้นเองก็คือปกติข้อความจะ ขึ้นอยู่แล้วว่าเงินถูกไปท่านตรงนี้นะอะไรนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคือผ่านแค่อีเมลเราอย่างเดียว หนูก็เลยเข้าใจว่ามันคงจะดึงตรงอีเมลเราหรือเปล่าไม่แน่ใจอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเราสั่งสินค้าจากอันนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
สั่งตลอดค่ะ
อืมก็ไม่เคยมีปัญหา
ไม่เคยมีปัญหาเพียงแต่แค่ว่าเราอ่ะมีบัตรเครดิตของ King Power อยู่แล้วเพราะว่าของกสิกรเราใช้บัตรเงินสดอยู่นั้นแต่คราวนี้เราก็สะสม point มันมี point ให้เราเก็บแต้มแล้วก็เพื่อไปลดสินค้า ด้วยความที่เล่นอยู่แล้วไงคะ
อืม
มันก็เลยไม่คิดว่าจะ ดูดไปแบบนั้นทุกคนก็ว่าพี่ไปกดลิงก์หรือเปล่าไม่ได้กดลิงก์เพียงแต่แค่ว่าเรารับส่วนลดตรงสิ่งที่สิทธิ์ที่เราจะได้เฉยๆ
อืม ก็คือลิงก์ไอตัวกับไอ
ไอ้คูปองมันจะเป็นตัว
ก็อยู่ใน
อยู่ในแอปอยู่แล้วใช่แต่ก็เขาคงจะเก่งกว่าเรา
แอปอยู่แล้วอืม อืม
ตรงนั้น ก็เลยถ้าถามว่ากดลิงก์มันก็ต้องส่ง OTP เข้ามาแต่นี่มันไม่มีรหัสอะไรเข้ามาหนูก็เลยคิดว่าหนึ่งสถานคือตรงที่ว่า
อืม
ก่อนที่จะเข้าแอปอะเรามีรหัสผ่านของเรา กับเราเชื่อมต่อกับอีเมลของเราอยู่แล้ว น่าจะดึงตรงนั้นหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนที่เงินออกอะมันส่งผ่านอีเมลอย่างเดียวมันไม่ได้ส่งมาในข้อความหรือในไลน์ว่า ตังออกนะเพียงแต่ว่าตอนที่เราไปเช็คตังอะcall center เขาเช็คให้แล้วเงินถึงได้รู้ว่าเงินมันออกจากตรง LINE BK ตรงนี้หลักๆคือใช่ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกนี้ประมาณ 1,000 ล่าสุดที่กดคือ 1,000 แล้วยอดเงิน 10,000 พวกเนี้ยมันก็จะอยู่ปกติแต่ตอนนี้มันไม่เหลือแล้วแล้วคือยอดเงินคงเหลือก็ไม่ได้แสดงบอกเพราะว่าหนูก็ อายัดไปแล้ว
คือยอดที่มันเด้งออกอ่ะเป็นหมื่นนั้น
ใช่ ใช่ยังไม่มีไม่ขึ้นค่ะมีแต
ก็ไม่ขึ้นเหรอก็ไม่อ๋อ่
รูปภาพที่หนูก๊อปเอาไว้ที่ call center เขาทำไว้ให้ ของ LINE BK ที่เขาแจ้งมา คือมันมีอยู่แค่นี้ค่ะแล้วก็คือไปเบอร์นี้คือปลายทางที่โอนไปของคุณ เนี่ยค่ะเบอร์นี้ค่ะ
ของเงินที่โอนออกไป
ใช่ใช่ค่ะมันเป็นเบอร์พร้อมเพย์เบอร์นี้สามารถรู้ได้แค่นี้
อืม อืม
ใช่นี่ปุ๊บ
อ่ะ
แล้วก็เด้งออก ตอนนี้โทรศัพท์หนูมันคงจะทำอะไรไม่ได้มั้งคะ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือทุกอย่างก็แทบจะรวนหมดเลย
ใช่แล้วเมื่อวานมันจะมีตัวสีเขียวๆ มันจะเด้งขึ้นมาทั้งวันประมาณเกือบ100 ฉบับอะค่ะ
อืม
คือเหมือนเรากดอะไรไปมันก็จะเด้ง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 แล้วมันจะขึ้นขีด เนี่ยค่ะ ก็เลย
เรียกว่า
ว่าเอ๊ะหรือว่าไอ้ตัวนี้มันจะคุมเครื่องหนูอยู่อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจจะต้องไปล้างโทรศัพท์ก่อน ก็คือ หนึ่งคือถ้าคุณมีหลายธนาคารหรือหลายแอปทางการเงินอย่าพยายามใช้รหัส6 ตัวเดียวกัน เพราะว่าถ้าหนึ่งถ้าคุณโดนไปแล้วอะ ดูดออกทั้งหมด ทุกอย่างก็คือหมด หมดโดยที่แบบว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะอันนี้เพราะว่า ตอนที่มันดูดอะข้อความมันจะไม่เด้งหาเราเลย นอกจากสักพักหนึ่ง อีเมลถึงจะเด้งขึ้นมาเราจะรู้ตัวอีกทีตอนนั้นนะคะก็คือพยายามตั้งแอปหรือโหลดแอปอะไรมาอย่าตั้งรหัสเดียวกันกับสิ่งที่เราใช้กับธนาคาร
ซึ่งที่เราโดนนี่คือรหัสเดียวกันหมดเลย
รหัสเดียวกันความชะล่าใจความเผลอเลอของตัวเองว่า
สามธนาคารอ่าครับ
ขี้เกียจจะจำอันอื่นนะคะก็เลยง่ายๆกับเราเพราะว่ามือถือมันอยู่กับเราแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เลยตั้งรหัสเป็นเดียวกันหมดเลย มันก็เลย หมด หมดทุกอย่างก็เลยคือคนงานก็คือต้องรอชะงักของก็ต้องรอออกอีกรอบนึงก่อนเพื่อที่จะมาหมุนตรงนั้นอีกรอบนึง ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย